สวัสดีครับพบกับเทียนเจอร์นะครับ วันนี้นะครับยังอยู่กันที่ ID ลึกลับนะครับ เป็นภาคที่ 2 นะต่อเนื่องจากภาคแรกนะครับนานๆจะเอามาทำคลิปทีนะครับ ก็ทำกัน 2 คลิปก่อนนะ อนาคตค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับ เพราะว่าเกม Line Ranger เนี่ยเขาชอบมีพวกแพ็กเกจลึกลับนะครับแบบ comeback กลับมาจากการที่ไม่ได้เข้า ID เป็นระยะเวลาที่ยาวนานมากครับก็อาจจะแจกอะไรเป็นพิเศษนะอนาคตค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับเรียกได้ว่านานๆมาเจอกันทีนะกับ ID นี้นะครับจะได้รู้สึกคิดถึงนะครับ จากคลิปนะครับ ID ลึกลับภาคแรกโอ้โหมีคนเนี่ยพี่ขอ ID หน่อยนะครับขอ ID Line หน่อยขอซื้อ ID หน่อยนะครับไม่ได้นะเพราะว่า Line ค่อนข้างจะสำคัญมากนะครับในการใช้งานนะผมเองยังไม่ดึงมาเล่นเลยนะครับอันนี้ก็คงจะไม่ได้สานต่อเช่นเดียวกันนะก็คงจะหยุดเล่นไปเหมือนเดิมนะครับก็รออนาคตนะเผื่อมีพวก comeback พิเศษเนี่ยค่อยมาดูกันอีกทีนะครับที่ ID นี้นะครับก็ซึ่งเป็น ID ของแฟนผมเองนะครับเอาจากคลิปก่อนนะครับก็มีคนถามครับว่าทำไมไม่ให้ดูเกียร์เลยนะครับเกียร์ยุคเก่าเป็นยังไงบ้าง PVP เป็นยังไงบ้างนะครับเอาวันนี้ภาค2นะครับก็จะเป็นการนำ Ranger ครับมาใส่เกียร์ยุคเก่านะตะลุย PVP นะครับซึ่งผมเนี่ยก็ต้องใช้ Ranger ที่ต้องถือว่ามันก็ถือว่ายังไม่ได้เก่านะอย่างคิริวนะครับก็2ปีอันนี้ยังได้อยู่นะอย่างตัวของ Mass Trainer Build เนี่ยพวกนี้ยังพอใช้งานได้อยู่นะครับนักเคิลก็พอจะใช้ได้นะซึ่งถ้าเกิดเป็นผู้เล่นนะครับที่กลับมาจากซีซั่นแบบแรกๆเลยนะซีซั่น1ซีซั่น2ครับบางคนเนี่ยกลับมานะครับเพราะว่าเห็นโคราโบนะครับผ่าพิภพไททันเนี่ยรีบกลับมาเล่นเลยนะบอกเลยนะครับว่า Ranger ยุคนั้นเนี่ยพวกตัวชนนะครับตัวทำ damage มันใช้งานไม่ได้แล้วนะคือถ้าเกิดจะเล่นเนี่ยต้องแบบโอ้โหลีกแบบล่างๆเลยนะเล่นแบบทองแดงเล่นแบบเงินอย่างนี้นะครับ ต้องเปิดหา Ranger ตัวใหม่ๆสักนิดนึงนะแต่ถ้าเกิดเป็นตัว buff พวกตัว buff เนี่ยมันจะใช้งานได้ตลอดกาลนะครับผมยกตัวอย่างเช่นอย่างมาริอันนี้เป็นตัวแจกฟรีนะจากอีวานเกเลียนครับน่าจะเป็นรอบที่2นะอย่างเงี้ยนะครับโอ้แต่ใช้แร่ดูใช้แร่ดิโอ้โหใช้แร่แบบอย่างเยอะเลยนะแต่ไม่เป็นไรก็หาเกียร์รถแร่ใส่ให้แล้วกันนะครับอย่างมารินะครับก็จะมี สร้างเกราะเลือดกับ buff อมตะนะครับนี่เขาเขียนว่าสร้างเกราะป้องกันพื้นที่2วิอันนี้คือ buff อมตะนะ ตัวมารินะครับ buff กว้าง360จุด cooldown skill 8วิจำได้เลยนะตัวนี้ถือว่าค่อนข้างจะใช้ได้อยู่นะอย่างตัวนี้ก็เป็นตัวแจกฟรีนะครับชูนกยักษ์นะครับก็จะเป็นการ buff วิ่งนะครับหลบ skill ครับแล้วก็กันเวทหลักๆก็จะเป็น buff วิ่งกับหลบ skill นะครับซึ่งก็นำมาใช้เป็นตัว buff ได้นะครับแต่ว่าตัว damage ตัวชนเนี่ยไม่ได้ละจำเป็นจะต้องหา Ranger ยุคใหม่ๆนะครับเอาวันนี้เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะว่าเกียร์นะครับยุคเก่าๆเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับซึ่ง ID นี้เนี่ย PVP เนี่ยผมก็จำลีกไม่ได้แล้วนะว่าขึ้นสูงสุดไปถึงลีกไหนนะครับถ้าเป็นยุคแรกนะครับของ PVP เนี่ยมันเป็นการแจก ruby นะครับตามอันดับเลยนะก็จะเป็นแบบ top 100 top พันครับ top 2,000 top 5,000 อะไรก็ว่ากันไปนะก็แจก ruby กันไปนะครับแต่ตอนที่ผมเนี่ยยังเล่นต่อนะเอา ID นี้เนี่ยเล่นต่อประมาณสักปีกว่านะครับไปจบที่พฤษภาปี 59 นะก็จะเป็น collabo รอบนี้ ก็ PVP เนี่ยน่าจะเป็นแบบประมาณสักยุค2อ่ะน่าจะประมาณนั้นนะแต่ผมก็จำไม่ได้อยู่ดีนะว่าจบลีกสูงสุดที่ลีกอะไรนะครับตอนนี้เข้าไปเนี่ยอาจจะจมไปอยู่ที่ทองแดงเลยก็ได้นะโอเคเดี๋ยวไปดูกันนิดนึงนะครับ ในส่วนของเกียร์อ่ะเดี๋ยวมาดูกันเพราะว่ามันก็จะมีเกียร์นะครับที่เป็นเกียร์เก่าเกียร์ฟรีอันเก่าแต่ว่า status เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับอ่ะเกียร์ collabo นะครับคือต้องบอกเลยนะครับว่าในยุคเก่าเนี่ยเกียร์ collabo เนี่ย ตัวเกมเนี่ยเขาแบบว่าเหมือนแบบอยากให้มีใช้กันอะไม่เหมือนยุคปัจจุบันนะยุคปัจจุบันเนี่ยเกียร์ collabo นะครับเหมือนอยากจะให้สารไอโอดีนเราซะมากกว่านะคือมันออกแบบออกยากออกเย็นเหลือเกินนะขนาดเซตเกียร์เรโอนาร์ดเนี่ยยังถือว่าออกค่อนข้างจะยากเลยครับผมเอาจริงๆนะไม่รู้ว่าจะงกไปถึงไหนนะอย่างเกียร์ collabo เนี่ยอ่ะ6ดาวเนี่ยทำให้มันดีขึ้นมาสักนิดนึงก็ได้แล้วก็ให้มันออกง่ายขึ้นสักนิดนึงก็ยังดีนะอันนี้นะครับเป็นเกียร์นะครับของหุ่นกระบอกไต้หวัน อีวานเกเลียนเนี่ยผมบอกเลยนะครับเหมือนเขาแบบว่า เปิดรอบนึงอ่ะได้ประมาณแบบ3ชิ้น4ชิ้น5ชิ้นเลยนะคือเรียกได้ว่าเหมือนเทแจกเลยนะครับ ID หลักเนี่ยรอบอีวานเกเลียนเนี่ยผมมีเป็น10กว่าชิ้นเลยนะค่อนข้างจะเยอะมากเลยนะครับซึ่ง patch เกียร์เนี่ยก็น่าจะมาที่รอบนี้นะเป็นรอบแรกหรือว่าเขาแบบยังคำนวณไม่ถูกนะว่าแบบว่าเฮ้ยเป็น patch เกียร์รอบแรกเนี่ยเขาก็เลยแบบว่าแจกเกียร์เยอะนิดนึงนะอันนี้ patch เกียร์ที่เป็น collabo เนี่ยอันนี้น่าจะเป็นรอบแรกเลยนะครับก็จะเป็นอีวานเกเลียนครับน่าจะเป็นไม่รอบ1ก็รอบ2นะอยู่ในช่วงปลายปี58นะครับหรือว่าต้นปี59อยู่ประมาณนี้สมัยนั้นเนี่ยก็จะเป็น Ranger นะครับสาย splash นะครับใส่เกียร์ติด cri นี่ครับใส่เกียร์ติด cri นะครับใส่เกียร์ตีกายนะครับเพื่อที่จะไปอัดป้อมนั่นเองนะซึ่งยุคนี้ไม่ได้แล้วนะครับก็ต้องใส่เกียร์ตามปกติเลยนะครับเอาวันนี้นะครับผมนำเกียร์ครับอีวานเกเลียนนะมาใส่นะครับ แมสเรเนอร์บิลนะก็ได้ในส่วนของพลังโจมตีกายยังได้อยู่นะคีริวอย่างนี้นะครับ ในส่วนของเกียร์ป้องกันนะครับนี่โอ้โหดูนะ ได้เยอะเลยครับเนื่องจากว่ามันเป็นเกียร์ที่เปิดได้ตั้งแต่5ดาวมา5ดาวนะครับแล้วก็สลับเป็น6ดาวนะครับนี่เลยครับ ค่อนข้างจะเจ๋งนะส่วนเกียร์เก่าๆเนี่ยค่านะครับจากค่อนข้างต่ำมากดูนะโอ้โหอันนี้มีพลังชีวิตนะอันเนี้ยหมวกปีกเมฆสมัยก่อนเนี่ยมีพลังชีวิตนะสมัยนี้ไม่มีแล้วนะครับสมัยนี้จะเป็นต้าน skill นะครับพลังโจมตีกายเปอร์เซ็นต์นะเนี่ยเห็นป่ะเกียร์เซ็ตเก่าๆเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนค่าครับอย่างปืน Planet Sniper เนี่ยเป็นตีกายนะครับติด cri นะครับแล้วก็แรงโจมตี cri คือยุคนั้นเนี่ยทาง cri ค่อนข้างจะโหดมากแต่ปัจจุบันเนี่ยจะไม่มี ติด cri นะครับปัจจุบันเหมือนจะไม่มีติด cri นะครับจะเป็นระยะโจมตีนะครับแรง cri มีแรง cri ระยะโจมตีแล้วก็ตีกายนะครับเป็นเปอร์เซ็นต์นะเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ นี่อย่างเกียร์ชิ้นนี้กุญแจนะครับสมัยก่อนวิ่งไวเนี่ยจะไวมากแล้วก็มีหลบ skill ด้วยนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นพวกค่าเกียร์เก่าๆนะครับในยุคของอดีตนะนี่ซึ่งผมเปิดได้นะอันนี้แจกฟรีอันนี้ลาโอนะครับรอบของหมัดเทพเจ้าดาวเหนือเป็นเกียร์แจกฟรีนะครับอาจจำได้นะ อย่างอันนี้ก็เป็นเกียร์แจกฟรีนะครับจากละครหุ่นกระบอกไต้หวันนะครับอันนี้เป็นเกียร์แจกฟรีรอบอีวานเกเลียนคือเป็นเกียร์ทาง cri จริงๆอ่ะยุคนั้นมันแบบว่าโอ้โห Ranger เนี่ยเขาใส่เกียร์นะครับเพื่อที่จะยิง cri ยิง cri กันเลยนะ โอเคอ่ะวันนี้เดี๋ยวมาลองดูกันดีกว่านะครับว่าผมเนี่ยจะใช้นะครับเกียร์เซตเก่าๆนะใส่กับคิริวนะครับแมสไรเดอร์บิลนะครับนัคเคิลนะซึ่งพวกนี้มันใช้งานได้เลยเพราะว่า skill damage นะครับมันอยู่ใน skill หนึ่งอันนี้เป็นจุดหนึ่งนะที่น้องๆจะดูนะครับว่าเราต้องรีบสลับร่างก่อนหรือเปล่าเพราะว่าถ้าบางตัว skill เนี่ยอยู่ในร่าง ultra นะครับมันต้องสลับร่างก่อนนะบางตัวเนี่ยอย่างตัวเนี้ยนะครับ damage ทะลุอมตะนะครับไปเล่นถอยหลังอยู่ใน skill หนึ่งนะครับอันนี้ก็ damage อยู่ใน skill หนึ่งแบบนี้สามารถนำมาใช้งานได้เลยนะครับ บราวไวท์ไทเกอร์นะเสือขาวนะครับหลีกล่างๆใช้ได้แน่นอนอันนี้เดี๋ยวลองนำมาเล่นนะบราวซิลเวอร์ไลออสครับ นี่อีวานเกเลียนเป็นอีกชิ้นหนึ่งนะที่เปิดได้นะครับโอ้ค่อนข้างจะ เจ๋งอยู่เหมือนกันนะอ่ะเดี๋ยวไปลองเล่น PVP กันดูดีกว่าคือจำลีกไม่ได้จริงๆนะ ว่าแบบ สูงสุดอยู่ตรงไหนนะครับนี่ทองแดงเลยนะ โอ้โหเรียกได้ว่าต่ำสุด แห่งสยามเลยทีเดียวนะครับ อันนี้เป็นบอทนะมีคนถามมาเยอะนะครับว่าตัวพวกนี้มันคือตัวอะไรนะครับทำไม ถึงแบบว่ามีพลังนะครับค่อนข้างจะเยอะนิดนึงอ่ะเดี๋ยวค่อยตีก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะได้เห็นนะครับในส่วนของพลังชีวิตนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับ ว่าถ้าเกิดผมไต่ลีกเนี่ยมันจะได้ ruby ไหม โอเคกด auto ไปเลยกันนะ เพราะว่า status เนี่ย ตัวพวกนี้เนี่ยถ้าเกิดเราใช้ Ranger แบบเก่ากึกเลยเนี่ยสู้ไม่ได้นะคือสู้ไม่ได้เลยนะครับ โอ้โหนี่คือแบบนานมากครับจมเลยนะอันนี้ครับเดี๋ยวให้ดูกันนะครับ เอาไปไหนอะไปไหนอะนี่ครับเนี่ยมันจะเป็น status ของยุคเก่านะบางตัวอาจจะเยอะกว่านี้นะอันนี้ยังถือว่าค่อนข้างจะ น้อยนะครับเป็น bot นะเป็น bot นะเข้ามาเล่นใหม่ๆเนี่ยเจออย่างแน่นอนอันนี้ก็ โอ้โห อันนี้คนหรือ bot เนี่ย งงอยู่เหมือนกันนะ ทำไมใช้ร่างเดียวกันอ๋ออยู่คนละทีม ใช้อยู่คนละทีม โอ้โหนี่คือยังไงเนี่ย สร้างไอดีใหม่หรือเปล่าอันนี้ไม่น่าจะใช่ bot นะ bot มันจะมี เหมือนแบบเป็นรูปลักษณ์ชัดเจนเลยนะครับว่าการใส่เกียร์นะครับ เดี๋ยวมาลองดูนะคิดว่าเขาน่าจะยังไม่ได้ ใส่เกียร์เล่นนะครับกด auto เลยดีกว่า นี่มืนโดนครับมึนนะ โดนครับบราวซิลเวอร์เรออส stun เข้าไปเลยครับ stun 1วินะเมื่อก่อนมันเคย stun นานกว่านี้ผมจำได้ว่าอาจจะมีแบบ2วิ3วิอยู่เหมือนกันนะ อันนี้คือเหลือ1วินะครับคืออย่างที่บอกว่าในอดีตเนี่ย Ranger นะครับตัวไหนที่มันเก่งมากไปนะครับก็จะมีการโดน nerf นะอันนี้ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับอันนี้พวกนี้ไม่คณามือแน่นอนนะเพราะว่าผมใช้นะครับคิริวนะครับมาสเตอร์บิลนะ damage ยังใช้ได้อยู่ครับเพราะว่าเรื่องของธาตุนะเป็นส่วนที่ค่อนข้างจะสำคัญอยู่เหมือนกันนะครับบราวซิเวอร์เรออส stun โชว์หน่อย cooldown skill ต่ำๆทั้งนั้นเลยนะครับ Ranger ในยุคเก่าๆเนี่ย ไม่เหมือนปัจจุบันนะปัจจุบันต้องมาลุ้นกันนะครับต้องมาลุ้นกันว่า รอบไหนนะครับจะมีแบบ cooldown skill ต่ำๆนะคือยิ่งต่ำก็จะยิ่งใช้งานได้ดีนะครับ เดี๋ยวผมขอตีเอาแบบเลื่อนลีกดูแล้วกันนะ โอ้อันนี้สบายๆครับ Ranger ของผมเนี่ยถือว่ายังเป็นตัวเก่งนะ Master Build ก็ยังเก่งครับเพียงแต่ว่าเปราะบางคือ Ranger แบบอย่างเปราะเลยนะตายแบบค่อนข้างจะง่ายดายแน่นอนนะครับ ก็ต้องใส่เกียร์แบบว่าค่อนข้างจะ ดีสักนิดนึงนะ เดี๋ยวลองดูครับว่าถ้าเกิดผมข้ามลีกเนี่ยจะได้ ruby หรือเปล่าถ้าเกิดได้แสดงว่าผมไม่เคยเข้ามาเล่นเลยนะเพราะว่าตัวเกมเคยมีการ reset นะครับครั้งใหญ่ๆเลยนะแบบ reset ครั้งใหญ่ๆแบบล้างลีกเนี่ยน่าจะประมาณ3ครั้งไม่น่าเกินจากนี้นะเดี๋ยวมาดูกันครับโอ้ยได้ครับ ruby ครับ ได้ ruby ครับโอ้โหแล้วแอปอะไรเนี่ยเด้งขึ้นมา โอ้โหได้ ruby นะ โอ้โหเจ๋งเหลือเกินครับเดี๋ยวลองเล่นกันอีกสักนิดนึงดีกว่าเดี๋ยวผมจะเอา ruby นะครับ โอ้โหอันนี้เจอคุณสำออนนะผมอาจจะสู้ไม่ได้นะครับคุณสำออนเรามีท่าน้ำเรามีท่าน้ำเดี๋ยวลองเล่นดูแล้วกันถ้าเกิดแพ้ก็ไม่เล่นต่อนะ เพราะว่าผมน่าจะมีขนลุงนะครับในคลังอยู่อีกสักนิดนึงนะครับคุณสำออนต้องเจอธาตุน้ำคือเป็นเรื่องของการชนะทางธาตุนะ อันนี้ผมสอนเสมอนะครับ Ranger เก่งแค่ไหนเนี่ยเขาก็จะมีตัวที่เขาแพ้ทางอยู่ นะครับ โอ้ยอันนี้พอได้อยู่เหมือนกันนะ โอ้แต่ไม่ไหวนะครับ โดนตีแตกอย่างรวดเร็วนะอาจจะคิดว่าคุณสำออนนี่ก็ยังไม่น่าจะมีเกียร์ใส่สักเท่าไหร่นะ โอเคนะครับ item เป็น item ยุคใหม่แล้วนะครับ ผ่านด่านนะครับ193แถวๆนั้นเนี่ย item ก็จะเป็น item ยุคใหม่นะครับ นี่เป็นไงเล่นได้นะเกียร์ยุคเก่านะครับคือยังมีเกียร์หลายชิ้นนะที่เป็นเกียร์ยุคเก่าที่แบบว่ายังใช้งานได้ดีมากๆนะครับ ผมไม่เล่นดีกว่ามันห่างเยอะแล้วนะครับเปิดกาชาทิ้งท้ายแล้วกันนะครับ มีอยู่40 ruby เปิดเกียร์ดีกว่าเปิดไม่ได้ก็เปิดเกียร์นะโอเคมาเปิดเกียร์ทิ้งท้ายกันครับเอาวันนี้ก็มารีวิว ID ลึกลับภาค2กันประมาณนี้นะเกียร์ก็จะเป็นเกียร์แบบเซตเก่าๆสักนิดนึงนะ โอ้โหยังได้ชิ้นเดิมอยู่นะโอ้โหภาคแรกก็เปิดได้ชิ้นนี้นะเป็นชุดผู้บัญชาการนะครับ อะไรจะแบบว่า ขนาดนั้นนะเปิดได้ซ้ำเหมือนเดิมเลยครับอ่ะโอเควันนี้ประมาณนี้นะอนาคตก็มาเจอกันใหม่นะครับกับ ID ลึกลับนะแล้วก็ไม่ต้องมาขอ ID ขอ ID Line ขอซื้อนะครับไม่ขายนะครับเป็นแสนก็ไม่ขายนะครับเพราะว่าข้อมูลของ LINE ค่อนข้างจะสำคัญสุดๆเลยทีเดียวนะครับเอาวันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะ โอกาสหน้าค่อยเจอกันใหม่นะครับที่ ID ลึกลับนะครับเอาวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ